มื้อนี้ก็ใส่ปุ๋ยมันใกล้สิแล้วนะครับ ก็สิเหลืออยู่ประมาณอีกจักประมาณสามงานนะครับ อีกประมาณสามงานนะครับ บริเวณนี้นะครับ ผมใส่ปุ๋ยถึงร่องนี้นะครับ ร่องนี้ แล้วก็เกือบไปจนถึงพู้นนะครับ ต้นโพนกกไม้ตายนะครับ ก็เหลือบ่หลายนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับ ก็บรรยากาศร้อน มีน้ำแข็งนำนะครับ ถ้าบ่มีน้ำแข็งอยู่บ่ได้นะครับพี่น้อง ในคลิปนี้นะครับ ก็สิมาเว้าถึงเรื่องของการปลูกลึก ปลูกตื้น เฮาควรจะปลูกอย่างใดดีในช่วงนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นผมขอกำลังใจด้วยการกด Subscribe นะครับ ครบ 3,000 นะครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับ krit waisoranit นะครับ <laughs> เมื่อย เซาเมื่อยพอดี อัดคลิปจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามื้อวานก็บ่ได้ลงคลิป มื้อก่อนก็น่าจะบ่ได้ลงคลิปคือกันนะครับ ก็สองมื้อแล้วนะครับ <laughs> ผู้ใดที่ปลูกมันสำปะหลังในช่วงนี้นะครับ ที่กำลังปลูกหรือว่าปลูกไปแล้ว ถ้าเกิดว่าปลูกไปแล้วนี่แก้ไขบ่ได้ครับ ถ้าเข้าประเด็นในเรื่องของการปลูกลึกปลูกตื้นนี่ที่ผมจะเว้านี่นะครับ ถ้าปลูกไปแล้วนี่มันแก้ไขบ่ได้อีหลีนะครับ หรือว่ามื้อสองมื้อก็สามารถแก้ไขได้นะครับ มันจะเป็นจั่งใดนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ปลูกก็ถือว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังในช่วงนี้นะครับ เรื่องของการยกร่องนะครับ เฮาก็เอาที่เฮาสะดวกเลยนะครับ อยากยกร่องน้อย ยกร่องใหญ่ ผานคู่หรือว่าผานไถธรรมดาเฮานะครับ มันก็สิส่งผลต่อการทำรุ่น และก็การใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮ็ดร่องมันสำปะหลังเป็นมุมป้านนะครับ วิธีเวลาเฮาใส่ปุ๋ยมันก็จะใส่ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าร่องมันสำปะหลังนี่มันแหลม มันแหลมเป็นภูเขาเลยนะ นั่นน่ะ มันจะใส่ปุ๋ยยากนะครับ คือจั่งของผมนี่ล่ะมันครับ มันก็สิแหลมจักหน่อย แต่ว่ามันก็จะบ่ถึงว่าแหลมเกินไปนะครับ ที่นี่นี่ในเรื่องของการปลูกลึกปลูกตื้นนะครับ เฮาควรจะปลูกส่ำใดในช่วงนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ต้องมองการไกลไว้ว่าเผื่อฝนตกนะครับ เผื่อฝนตกแฮงนะครับ เรื่องของดินเนี่ย ถ้าเฮาเฮ็ดมันสำปะหลัง เฮาควรจะมีการปรับสภาพดิน เฮ็ดให้ดินร่วนซุย เฮ็ดให้ดินมีอินทรีย์วัตถุหลายๆนะครับ แต่ว่าถ้าหลายเกินไปก็ต้นทุนเฮาดีๆนั่นล่ะนะครับ เราจะปลูกลึกปลูกตื้นนะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ประเด็นที่แรก ประเด็นที่หนึ่งก็คือการปลูกตื้นนะครับ ปลูกตื้น ปลูกตื้นนี่ หัวมันสำปะหลังเขาจะขยาย รากมันสำปะหลังเขาจะขยายดีๆกว่าปลูกลึกนะครับ ปลูกลึกนะดินแน่นธาตุอาหารจะน้อยนะครับ ปลูกตื้น การแพร่กระจายของราก มันจะแพร่กระจายได้ง่าย และก็ดินร่วนซุยจะอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างดินจะแน่นนะครับ อันนี้ ในเรื่องของการปลูกตื้นนะครับ ปลูกตื้นนี่ รากเขาจะขยายได้ดีกว่าปลูกลึกนั่นเองนะครับ และก็ธาตุอาหารจะมีหลายกว่า ทางด้านล่างนะครับ ว่าง่ายๆเวลาเราเฮ็ดมันสำปะหลังเนี่ยเราจะใส่เพียงแค่หน้าดินเท่านั้นนะครับ ตัวหน้าดินเนี่ย ดินตัวหน้านี่ควรมีทั้งอินทรีย์วัตถุมีทั้งปุ๋ยนะครับ หรือว่าธาตุอาหารที่เราเติมลงไปนี่ควรจะมีในเฉพาะหน้าดิน แต่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่ส่วนมากจะบ่ค่อยมี นะครับ ด้านล่างหมายถึงความลึกประมาณเท่าใดบัดนี้นะครับ เอาประมาณจัก50 เซนนะครับ อันนั้นคือความลึกแต่ว่าเราบ่สามารถปลูกถึงขนาดนั้นนะครับเราจะปลูกเพียงแค่ประมาณ ไม่ถึง 20-30 เซนบ่ถึง 20 เซนประมาณนี้นะครับบ่รวมท่อนมันสำปะหลังเลยเฉพาะหน้าดินที่เราปลูกปักลงไปนะครับหน้าดินก็คือสันร่องมันสำปะหลังนะครับ เฮาเมืองว่าดินของเฮานี่ จากระดับพื้นดินนี่ ลึกประมาณเท่าไหร่คือเมืองจาก ร่องมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ไปวัดจาก ยอดมันสำปะหลังยอดคู่มันสำปะหลังนะครับก็บ่เกิน30 เซนนะครับ ในตัวนี้เนี่ยผานไถเขาจะโกยดินขึ้นไปนะครับโกยดินขึ้นไปตัวธาตุอาหารนี่จะ บ่ค่อยมีทอตัวเทิงร่องนะครับว่าไงคือเวลาถ้าเฮาเกิดว่า หว่านมูลสัตว์หว่านปุ๋ยก่อนสีไถนะครับ ตัวผานไถเนี่ยเขาจะโกยปุ๋ยโกยดินขึ้นไปอันนั้นคือไปน้ำกันเลยนะครับ แล้วธาตุอาหารเขาจะอยู่บนหน้าดินนะครับเขาจะบ่อยู่ลึกเวลาเฮาปลูกตื้นเขาจะขยายรากได้ดีกว่าแล้วก็หัวจะดกหัวจะใหญ่ได้ง่ายกว่านะครับที่นี่การปลูกลึกนะครับการปลูกลึกในช่วงนี้ถามว่าดีบ่ บ่ดีครับ เพราะว่า ดินนี่ จะเรียกว่าไงดีดินมันมีความชุ่มชื้นอยู่เฮาบ่จำเป็นต้องปลูกลึกนะครับ ดินมีความชุ่มชื้นแต่ถ้าเกิดว่าอยากปลูกลึก ย่าน ต้นมันล้มบ่ ท่อนสั้นท่อนยาว ท่อนพันธุ์ที่เฮาตัดนี่มันจะส่งผลต่อการล้มหรือบ่ล้มนะครับถ้าท่อนยาวเกินไปเขาจะล้มนะครับเขาจะเอียงเลยเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาต้นโตขึ้นมานี่นะครับต้นโตขึ้นมานี่เขาจะ โดนล้มนะครับเฮ็ดให้ต้นเอียงได้อันนี้ผลเสียของการ เอาท่อนพันธุ์ที่ยาวๆมาปลูกในช่วงนี้นะครับ ท่อนสั้นนะครับท่อนสั้นนี่ มันก็จะจำกัดในเรื่องของการปักลึกปักตื้นนะครับอันนี้มันค่อนข้างจำกัดเพราะว่าเราปลูกท่อนสั้น แล้วสรุปนะครับสรุปก็คือ ท่อนพันธุ์ในช่วงนี้นะครับท่อนพันธุ์ในช่วงนี้ควรที่จะอยู่ประมาณ 15-20 เซนพอนะครับบ่จำเป็นต้องยาวนะครับไม่จำเป็นต้องยาวเลยนะครับแต่ในการปลูกลึกปลูกตื้นเนี่ยผมแนะนำว่าปลูกตื้นดีกว่านะปลูกตื้นคืออยู่ประมาณ 10-15 เซน10 เซนมันหน่อยโพดบ่10-15 เซนนะครับ ท่อนสั้นต่อให้ฝนตกมาปานใดเขาก็บ่ล่ม นะครับ เอาแล้วสัดส่วนต่อท่อนมันสำปะหลังที่เขาปักลงไปสมมติว่าเดี๋ยวอันนี้สมมติว่าเป็นท่อนมันสำปะหลังตัวนี้ยาว20 เซนเนาะเขาจะปักอยู่ประมาณ10 เซน10 เซนถามว่าลึกบ่กะบ่ลึกพอดีนะครับ10 เซน สมมติว่าถ้าเขาเกิน20 เซนล่ะเขาก็ปักแค่ครึ่งหนึ่งหรือว่าไม่ถึง15 เซนนะครับ15 เซนก็ถือว่าลึกแล้วนะครับอยู่ประมาณ10 เซนพอนะครับ พอเข้าใจเนาะพี่น้องเกษตรกรผู้ใดที่บ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิเข้าไปตอบให้นะครับ ปักลึกปักตื้น ปักตื้นดีกว่าปักลึกปักลึกรากจะออกน้อยหัวขยายได้ยากนะครับปักตื้นรากจะออกหลายหัวจะขยายได้ง่าย นะครับรากดกนะครับอันนี้ประมาณนี้นะครับในเรื่องของท่อนมันเฮาก็บ่ควรที่จะ ปลูกต้นยาวเกินไปนะครับท่อนมันบ่ควรจะยาวเกินไปให้อยู่ประมาณ 15-20 เซน นะครับถ้าเฮาคำนวณว่าเป็นว่าอุ้ยกูต้อง ปักจักเส้นนอกำเครื่องนึงไปเลยครับปักลงไปเครื่องนึงเครื่องนึงเฮากำไว้ก็พยายามอย่าให้ถึก ตามันสำปะหลังที่เขางอออกมาแล้วนะครับ พี่น้องเกษตรกรหลายคนอาจจะบ่ได้บ่มดอกในช่วงนี้เพราะว่าฝนตกนะครับก็บ่เป็นหยังแต่ถ้าเกิดว่าเฮาอยากแซ่ท่อนพันธุ์ล่ะอยากบ่มล่ะนะครับ เฮาก็แซ่ท่อนพันธุ์ไปนะครับก็ มีหลากหลายยี่ห้อให้ได้เลือก มีตัวยาหลายอย่างให้เฮาได้แซ่กันนะครับ บ่มนะครับก็บ่มพยายามบ่มใส่ ผ้ายางคลุมบ่ให้มีอากาศเข้าออกได้นะครับอันนั้นจะเป็นการบ่มท่อนมันสำปะหลังที่ถูกต้องเลยนะครับ อย่าให้มีอากาศเข้าออกไปซื้อผ้ายางพื้นใหญ่ๆมานะครับเอามาคลุม ก่อนที่เฮาจะคลุมนี่เฮาเอาท่อนมันสำปะหลังของเฮานี่ใส่ในกระสอบแล้วก็แช่ไปหมดกระสอบก็ยิ่งดีนะครับ มันก็จะง่ายดีแล้วก็นอนไว้ ใส่พื้นดินเฮานะครับก็หาไม้อิหยังมาห้องจักหน่อยนะครับแล้วก็ เฮ็ดเป็นกองนั่นแหละนะครับแล้วก็เอาผ้ายางคลุมแล้วก็เอา ก้อนหินก้อนดินมาทับบ่ให้มีอากาศเข้าออกได้อันนั้นก็จะถือว่าเป็นการบ่มท่อนมันสำปะหลังที่ถูกต้องบ่มให้เกิดความร้อนในหั่นนะครับเขาก็จะงอกนะครับเขาจะเอาความชื้นที่อยู่ในท่อนมันสำปะหลังเอาธาตุอาหารที่อยู่ในท่อนมันสำปะหลังเพื่อที่จะมาแตกตาแบบนี้นะครับใช่ล่ะ นี่แบบนี้เขาจะแตกขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอแตกแบบนี้แล้วนี่เราก็สามารถมาปลูกต้นมันสำปะหลังเขาจะงอกสม่ำเสมอนะครับ ท่อนมันสำปะหลัง ท่อนมันสำปะหลังก็ควรที่จะเลือกจักหน่อยนะครับ เลือกที่ท่อนมันอวบๆใหญ่ๆนะครับ เอาช่วงกลางๆนะครับ ช่วงกลางๆก็คือช่วงต้นนั่นนี่จากโคนแบบนี้บ่ต้องเอามันแก่ไปนะครับ เอาช่วงกลางๆขึ้นมา จนถึงเกือบยอดนะครับ ยอดเฮาอ่อนเฮาก็ตัดทิ้มนะครับ เอาช่วงกลางๆมันนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นท่อนมันสำปะหลังที่ดีเลยนะครับ ท่อนพันธุ์หยังก็ได้ที่เหมาะกับสภาพดินเฮานะครับ ในเรื่องของพันธุ์และก็แต่ละสภาพดินว่าเฮาควรจะใส่พันธุ์ใดนะครับก็ลองย้อนกลับไปเบิ่งในคลิปที่ผมได้ลงไว้นะครับ มีประมาณนี้นะครับบ่เข้าใจคอมเมนต์มานะครับ ถืกใจกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ กดติดตามนะครับ ให้มันถึง 3,000 นะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับก็สิฟ้าวใส่ปุ๋ยให้มันแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย